ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สถานีกรุงเทพ Kiha หนึ่งแปดสามถูกฟอกขาวอยู่ น้ำยาขัดเช็ดล้างแล้วก็อุปกรณ์ตอนนี้เรารอขบวนสองแปดสี่ กำลังเข้า เทียบชานชาลาที่สาม ขบวนนี้มาจากบ้านพลูตาหลวง ปลายทางคือสถานีกรุงเทพ ที่นี่แหละ เอาละครับมาแล้ว เราก็จะมาเคียงคู่กันกับรถ Kiha หนึ่งแปดสาม ได้อัลสตอมนะครับทำขบวนมา อัลสตอมสี่สองศูนย์แปด ทำขบวนนำผู้โดยสารมาจากบ้านพลูตาหลวง จอดที่นี่ครับ สถานีกรุงเทพ ขบวนที่สองแปดสี่ ตู้สุดท้ายนะที่เรายืนอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เดินกลับป้ายนะครับ ตอนนี้เราจะเดินไปด้านหน้า นี่ฮะ รถจอดปุ๊บกลับป้ายเลยนะครับจากบ้านพลูตาหลวงกรุงเทพเป็นกรุงเทพบ้านพลูตาหลวง ใครที่จะไปท่องเที่ยวสายตะวันออกนะฮะบางแสนพัทยา นั่งคันนี้ครับออกเช้าๆเลย ขบวนสองแปดสามตอนเช้าขากลับเป็นขบวนสอง แปดสี่ ที่นี่หัวลำโพง หรือว่าสถานีกรุงเทพ นี่ผู้โดยสารยังลงไม่หมดนะ เหลือท่านสุดท้าย นี่บรรยากาศที่แต่ก่อนรถ เข้านี่จะลงกันประมาณนี้ทุกวันนะทั้งเช้าทั้ง เย็นเช้าเที่ยงเย็นนี่มี ตอนนี้เหลือแค่ ไม่กี่ขบวนนะครับที่เข้ามา นี่พาเดินตามขบวนรถ ผู้โดยสารเยอะอยู่นะน่าจะไปท่องเที่ยวกลับมา ได้รถจากอัลสตอมทำขบวนด้วย จริงๆก็พาเดินมาดูหัวรถจักรนี่แหละครับ ตอนนี้เขา จะถอดหรือเปล่าหรือไม่ถอด เราไปถ่ายรูปคู่กับหัวรถจักรดีกว่าครับ นี่ครับมาเคียงคู่กับคุณทวด วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็สวัสดีทุกคนครับ